ทีเดียวก็พอ
เฮ้ย
ประทับตราปึ้ง จ้า เป็นซากน้ำแข็งไปซะ
เย้ เฮ้ย
ประทับตราปึ้ง จ้า
เฮ้ย ชะ จงคุกเข่าต่อหน้าฉัน คงไม่ยากนักหรอกค่ะ
มีคนเก่งๆบ้างไหม
ข้าจะแช่ให้แข็งไปเลย
เชื่อ ถึงเวลาพิพากษา
เป็นไงล่ะฝีมือฉัน
สอดประสานเป็นหนึ่งเดียว แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
เฮ้ย
ประทับตรา
อย่ามาเร่งสิ เดี๋ยวก็ระเบิดหรอก
จ้า ข้าโมโห บอกว่าโมโหไงย่า
เยอะ เยอะ
เป็นซากน้ำแข็งไปซะ ประทับตรา จ้า ทีเดียวก็พอ
ร้อนกำลังดีเลยนะ
โลกอยู่ในกำมือข้า ย่า
เฮ้ยเย้ สนุกจังเลย
อย่ามาเร่งสิ เดี๋ยวก็ระเบิดหรอก
จ้า ประทับตราปึ้ง
เป็นซากน้ำแข็งไปซะ
ข้าโมโห บอกว่าโมโหไงย่า จ้า
อย่า
ประทับตราปึ้ง
อย่า
ถึงเวลาแช่แข็งแล้ว
จ้า ข้าโมโห บอกว่าโมโหไงย่า
บทเพลงแห่งการรักษา
ประทับตราปึ้ง จ้า
ต่อ
จ้า ประทับตราปึ้ง
เป็นซากน้ำแข็งไปซะ
คราวนี้สำเร็จแฮะ
โย ย่า ว่ายน้ำเป็นไหม
อย่ามาเร่งสิ เดี๋ยวก็ระเบิดหรอก
ระเบิดน้ำโต้ยอ
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
ว่ายน้ำเป็นไหม
ดูให้ดีพลังของจักรพรรดิ
โย ระเบิดน้ำโต้
ลงโทษประหาร
ว่ายน้ำเป็นไหม ย่อ
หมุนหมุน
ระเบิดน้ำโต้
สิโรราพลังแห่งการทำลาย
ย่อ ว่ายน้ำเป็นไหม
ความมืดอันเปล่งประกาย
ระเบิดน้ำ ต้ม
ดูให้ดีพลังของจักรพรรดิ
ว่ายน้ำเป็นไหม
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะขอบอก
ย่า ระเบิดน้ำต้ม ย่า ว่ายน้ำเป็นไหม
ลงโทษประหาร
ย่อ ระเบิดน้ำต้ม อย่า เยอะ ว่ายน้ำเป็นไหม
สิโรราพลังแห่งการทำลาย
สิ่งรบกวนหายไปได้สักที
เอาไปกินซะ ยะ
บูกี้บีม
ยะ ดูไพ่ใบนี้ให้ดีนะ ยะ
ข้าจะให้อภัยความผิดบาปของเจ้าด้วยความตาย
ฮะ
ข้าจะให้อภัยความผิดบาปของเจ้าด้วยความตาย
อาฆาต
ข้าจะให้อภัยความผิดบาปของเจ้าด้วยความตาย
อ๋อเลือกไพ่มาสักใบสิครับ
ฮ่า ฮ่า บูกี้บีม
ฮะ
ข้าจะให้อภัยความผิดบาปของเจ้าด้วยความตาย ฮ่า ย่า ข้าจะให้อภัยความผิดบาปของเจ้าด้วยความตาย
ที่นี่ เป็นหลุมศพของแก
ฮ่า
พยายามขึ้นอีกหน่อยก็แล้วกัน
ยิงร้อยก็เข้าเป้าร้อยค่ะ
โลกอยู่ในกำมือข้า
เป็นไงล่ะฝีมือฉัน
สอดประสานเป็นหนึ่งเดียว
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะขอบอก
เยอะ จ้ะ แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
อย่า เห็นกลิ้งไปเลย
เพื่อ ดูให้ดีพลังของจักรพรรดิ ลงโทษประหาร
เยอะ
เฮ้ย สิโรราพลังแห่งการทำลาย
เยอะ
อย่า อย่า เห็นกลิ้งไปเลย
ความมืดอันเปล่งประกาย ดูให้ดีพลังของจักรพรรดิ
บทเพลงแห่งการรักษา
ลงโทษประหาร
เห็นกลิ้งไปเลย
สิ่งรบกวนหายไปได้สักที